อินทสมานโคตตะชาดก ชาดกว่าด้วยการสมาคมกับสัตบุรุษ ในสมัยพุทธกาลเมื่อใกล้ฤดูพรรษาในครั้งหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จกลับจากการจาริกออกโปรดเวไนยสัตว์สู่พระเชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถีแคว้นโกศลเพื่ออยู่จำพรรษาเทศนาประทานพุทธโอวาทแก่สาธุชนดังเช่นเคย ในครานั้นปรากฏว่ามีภิกษุรูปหนึ่งของพระอารามเชตวันมีนิสัยดื้อรั้นต่อพระวินัยและว่ายากต่อคำตักเตือนจากพระอาวุโสทุกรูป
ท่านจะถือบาตรท่านั้นไม่ได้นะ มันไม่ควร
ใช่ใช่ใช้มือเดียวหิ้วขอบบาตรแบบนี้ดูไม่สุภาพเลย แล้วท่าทางย่างก้าวก็ควรสำรวมหน่อยนะท่าน เราเป็นภิกษุนะท่าน
แล้วทำไมอ่ะข้าไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนนี่ เรื่องแค่เนี้ยทำไมพวกท่านต้องมาว่าข้าด้วย ข้าไปว่าอะไรพวกท่านหรือไงกัน
ความดื้อรั้นนี้เป็นที่เบื่อหน่ายเอื้อมระอาต่อพระสงฆ์ผู้มีอาวุโสโดยทั่วกัน ต่างเห็นพ้องต้องกันว่าหากภิกษุรูปนั้นยังคงดื้อรั้นเช่นนี้ก็เห็นทีจะต้องกราบทูลต่อพระศาสดาให้ทรงทราบ
ภิกษุท่านนั้นดื้อรั้นจริงๆ เราหรือก็เตือนด้วยความหวังดีแท้ๆ ยังจะมาหาว่าเราไปว่ากล่าวไร้เหตุผลซะอีก อืม
นั่นนะสิ ไม่น่าเลยจริงๆ
นี่พวกท่านก็เจอแบบเดียวกันหรือ เฮ้ย ไม่น่าเลยจริงๆ
ถ้าอย่างนั้นเราไปกราบทูลองค์พระศาสดากันเถอะ
เมื่อถึงกาลหนึ่ง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงมีพระมหากรุณาปรารภถึงกรรมของพระภิกษุผู้ว่ายากเตือนยากรูปนี้ องค์พระศาสดาทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ แม้เมื่อก่อนนี้เธอก็ไม่เชื่อฟังในคำเตือนของบัณฑิตทั้งหลายเช่นกัน ครั้งนั้นเพราะเธอเป็นผู้ว่ายากจึงต้องเหลวแหลกไปสิ้นเพราะเท้าช้างตกมัน เมื่อองค์พระศาสดาทรงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ ภิกษุผู้ว่ายากก็กราบอาราธนาให้ทรงเล่าอดีตชาติครั้งนั้น แล้วดำรงจิตสงบนิ่งอยู่กลางกาย สดับกรรมอันบังเกิดในกาลอันไกลโพ้นของตน สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงโปรดภิกษุนั้นด้วยอินทสมานโคตตชาดกขึ้นณบัดนั้น ย้อนไปในสมัยอดีตกาล ครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี ปกครองกรุงพาราณสีด้วยความสงบสุขร่มเย็น ในครานั้น พระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติอยู่ในตระกูลพราหมณ์ ครั้นเจริญวัยละเพศฆราวาสก็ออกบวชเป็นฤาษี เป็นครูของเหล่าฤาษีห้าร้อยรูป แสวงบุญสู่พรหมโลก อาศัยอยู่ในหิมวันตประเทศ โดยดำรงชีพตนและศิษย์ด้วยพืชพลาหาร เพื่อปฏิบัติญาณสมาบัติสืบมาช้านาน ในครั้งนั้นบรรดาศิษย์ดาบสเหล่านั้น ได้มีดาบสคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักบวชใหม่ชื่อว่าอินทสมานโคตระ ศิษย์ผู้นี้เป็นผู้ว่ายากนิสัยดื้อรั้นไม่ยอมเชื่อฟังใคร อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ศิษย์นักบวชผู้ดื้อรั้นได้เข้าป่าเพื่อไปหาผลหมากรากไม้ ก็บังเอิญไปพบลูกช้างเชือกหนึ่งกำลังยืนเฝ้าศพช้างผู้เป็นแม่ ลูกช้างเชือกนั้นยืนเศร้าสร้อยอย่างน่าเวทนาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก ด้วยความเวทนา อินทสมานโคตระจึงนำลูกช้างเชือกนั้นกลับมาที่อาสมที่พำนักด้วย เพื่อจะดูแลเลี้ยงดูต่อไป
มามะ ไปอยู่กับพ่อนะบุญทิ้งเอ๋ย พ่อจะเลี้ยงดูเจ้าเอง
ด้วยเหตุนี้นับแต่นั้นเป็นต้นมา อินทสมานโคตระจึงนำลูกช้างเชือกนั้นกลับมาเลี้ยงที่อาสม แต่เมื่อฤาษีพระอาจารย์ทราบ ก็ได้พยายามห้ามปรามมิให้เลี้ยง โดยที่อินทสมานโคตระหาได้เชื่อคำตักเตือนของอาจารย์ ซึ่งบำเพ็ญญาณจนเห็นแจ้งอนาคตของชีวิตต่างๆได้ดี
ดาบสเอ๋ย เธอเลี้ยงลูกช้างนี้เอาไว้จริงๆหรือ
จริงขอรับอาจารย์ ข้าพเจ้าเลี้ยงลูกช้างไว้ตัวหนึ่ง ข้าพเจ้าไปเจอมันในป่า ขณะออกหาผลไม้ ลูกช้างตัวเนี้ยแม่มันตาย ข้าพเจ้ารู้สึกเวทนาจึงเก็บมันมาเลี้ยงขอรับ
ดาบสเอ๋ย ขึ้นชื่อว่าช้าง เมื่อโตขึ้น มันจะฆ่าผู้เลี้ยง เธออย่าเลี้ยงลูกช้างนั้นเลยนะ
ท่านอาจารย์ ข้าไม่อาจทิ้งมันได้หรอก ยังไงข้าก็จะขอเลี้ยงดูลูกช้างเชือกนี้ให้จงได้
ถ้าเธอยืนยันเช่นนั้น ก็ตามแต่เธอ แล้วสักวันเธอจะได้รู้เอง
นับแต่นั้นมา อินทสมานโคตระก็เลี้ยงดูช้างน้อยเชือกนั้นเรื่อยมา จากลูกช้างตัวเล็กๆ ช้างน้อยตัวนั้นก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นทีละนิด
ใครจะเตือนยังไงข้าก็ไม่สนหรอก ต่อให้เป็นพระอาจารย์ก็เถอะ ยังไงข้าก็จะเลี้ยงเจ้าต่อไป เจ้าบุญทิ้ง เอากินอ้อยซะสิ ข้าเก็บมาให้เจ้ากินตั้งเยอะนะ <laughs> ยิ่งนับวันยิ่งโตมากขึ้นนะเจ้าบุญทิ้ง <laughs>
นานวันเข้าช้างน้อยตัวนั้นก็เติบใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นช้างพลายรุ่นหนุ่มฉกรรจ์ ฤาษีผู้เป็นอาจารย์จึงได้เรียกศิษย์ดื้อผู้นี้มาตักเตือนด้วยความหวังดี
ดาบสเอ๋ยจงฟังคำที่อาจารย์บอกเถิดเธอจงนำบุญทิ้งไปปล่อยเสียเถิดก่อนที่มันจะก่อกรรมฆ่าผู้เลี้ยงเสียก่อน
โธ่อาจารย์เหตุใดอาจารย์จึงทำนายเช่นนี้ศิษย์จะไปทิ้งมันลงได้อย่างไร ในเมื่อศิษย์เลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยข้าน่ะรักมันเหมือนลูกแท้ๆเลยนะอาจารย์ แล้วมันเองก็รักข้าเหมือนพ่อมันด้วย
อันวิบากกรรมนั้นแม้พระพรหมเองก็มิอาจฝืนไว้ได้ ฤาษีผู้เป็นอาจารย์มิอาจห้ามปรามศิษย์ให้เชื่อฟังได้จึงได้แต่ปรงสังเวชแก่คู่กรรมทั้งสองนั้น
ดาบสเอ๋ยอาจารย์เตือนเจ้าแล้วนะไม่น่าเลยจริงๆ
ยิ่งนานวันเข้าทั้งคู่ก็ยิ่งรักใคร่ห่วงใยกันมากขึ้น อินทสมานโคตระเอาแต่เฝ้าเลี้ยงดูช้างอยู่ทั้งวันคอยหมั่นหาอาหารและอาบน้ำให้อยู่เสมออีกทั้งยังคอยเก็บมูลช้างอยู่เป็นประจำจนแทบมิได้บำเพ็ญเพียรเลย
บุญทิ้งเอ๋ยหมูนี้เจ้าโตใหญ่ขึ้นทุกวันเลยนะหืมพ่อชื่นใจจริงๆ
ฤดูกาลผ่านพ้นไปจนถึงห้วงปีหนึ่งที่เกิดเหตุวิปโยคทั่วทุกหย่อมหญ้าในปีนั้นช่างร้อนและแห้งแล้งยิ่งนักจนไร้อาหารและขาดน้ำดื่มกิน เหล่าบรรดาศิษย์ฤาษีกังวลใจกับเหตุที่เกิดขึ้นจึงพากันมาเข้าพบฤาษีอาจารย์
พวกเราจะทำอย่างไรกันดีท่านอาจารย์ แล้งนี้สาหัสนัก ขืนปล่อยไว้อย่างนี้พวกเราต้องอดตายกันแน่ๆท่านอาจารย์
จากการที่ฤาษีอาจารย์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจจึงทำให้ทราบในวาระกรรมของโลกในครานี้ ฤาษีอาจารย์จึงชี้ทางให้ศิษย์เข้าไปหาพลาหารทางทิศหนึ่งของป่า
พวกเธอจงเข้าป่าไปหาพลาหารทางด้านทิศโน้นเถิด เมื่อเก็บผลไม้ได้พอเพียงก็จงรีบกลับมาอย่าได้โลภจนเบียดบังแย่งอาหารของผู้อื่นเขานะ
โอ้อาจารย์ช่างรู้แจ้งยิ่งนักทราบด้วยว่าทางทิศนั้นมีอาหาร ได้เลยขอรับพวกศิษย์จะมุ่งหน้าไปตามทิศที่อาจารย์ชี้นำขอรับ
เหล่าปวงศิษย์หลังจากรับโอวาทจากฤาษีอาจารย์แล้วก็พากันออกเดินทางเข้าไปยังป่าที่อุดมสมบูรณ์ตามทิศที่ฤาษีอาจารย์ได้ชี้นำไว้รวมไปถึงอินทสมานโคตระเองก็ร่วมเดินทางไปด้วยถึงแม้จะไม่อยากจากช้างของตนไปเลยแต่เนื่องจากไม่มีอาหารพอจะเลี้ยงช้างได้แล้วจึงจำใจต้องร่วมเดินทางไปกับเหล่าหมู่ศิษย์ทั้งหลายด้วย
ดูแลตัวเองดีๆนะบุญทิ้งพ่อจะรีบไปแล้วจะรีบกลับแล้วพ่อก็จะเก็บผลไม้อร่อยๆมาฝากเจ้าเยอะๆนะ
การเดินทางในครั้งนั้นลำบากยิ่งนักเหล่าศิษย์ทั้งปวงต้องเดินฝ่าแดดอันร้อนระอุเกือบหนึ่งวันเต็มๆก่อนจะเข้าสู่ป่าอีกด้านหนึ่งซึ่งยังพอมีอาหารให้เก็บไว้กิน
โอ้ยร้อนตับจะแตกข้าจะเป็นลมอยู่แล้วนะเนี่ย
อดทนไว้ อีกนิดเดียวก็จะถึงป่าด้านที่พระอาจารย์ชี้ทางบอกแล้ว เร่งฝีเท้าเข้าเถอะพวกเราจะได้รีบๆกลับไปสักที
ในการออกมาหาอาหารในครั้งนี้ อินทสมานโคตระต้องเหนื่อยหนักกว่าคนอื่นถึงสองเท่า เพราะต้องรับผิดชอบหาอาหารไปให้บุญทิ้งช้างของตนอีกด้วย
เฮ้อลูกเอ๋ยพ่อเหนื่อยแสนเหนื่อยลูกก็ตัวโตอย่างกับภูเขากินแค่นี้คงไม่พอแน่ๆพ่อจะรีบไปเก็บให้เยอะๆนะไม่รู้ป่านนี้หิวจนตาลายแล้วมั่งเนี่ยเร่งมือเข้าดีกว่าเรา
แต่ในขณะที่บรรดาศิษย์กลับมาจากป่านั่นเอง ช้างป่าที่อินทสมานโคตระนำมาเลี้ยงก็เกิดคลุ้มคลั่งด้วยความร้อนและความหิว มันอาละวาดทำลายข้าวของและรื้อศาลาจนพินาศย่อยยับ เพื่อระบายอารมณ์ตามสันดานของช้างป่า หลังจากที่อาละวาดพังอาสมจนหนำใจแล้ว ช้างป่าก็วิ่งไปรออินทสมานโคตระผู้เลี้ยงตนที่ทางเข้าสู่อาสม แล้วก็รออยู่อย่างใจจดใจจ่ออยู่อย่างนั้น หลังจากรออยู่ไม่นาน บรรดาศิษย์ที่ออกไปหาอาหารก็เดินทางกลับมาถึงอาสม และเมื่อมองเห็นร่างอินทสมานโคตระผู้เลี้ยงมันมาเดินมาแต่ไกล ช้างป่าซึ่งขณะนี้โมโหจนควบคุมสติไม่ได้ ก็รีบวิ่งปรีเข้าไปหาอินทสมานโคตระอย่างรวดเร็วโดยทันที
โอ้ยคิดถึงพ่อมากขนาดนั้นเลยเหรอบุญทิ้งโอ้ยดูสิมันรักเราขนาดไหนไม่รู้ทำไมอาจารย์ถึงคิดว่าบุญทิ้งจะฆ่าเราได้นะเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆเอ้าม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 าบุญทิ้งพ่อจะป้อนผลไม้ให้กินจนเปรมเลย
แต่ทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่อินทสมานโคตระคิด ช้างป่าที่ขณะนี้ลืมสิ้นความผูกพันใดๆที่เคยมี วิ่งตรงรี่เข้าหาอินทสมานโคตระด้วยความหงุดหงิดเต็มประดา ก่อนจะพุ่งชนอินทสมานโคตระอย่างแรง มิหนำซ้ำยังกระทืบซ้ำด้วยความหงุดหงิดอีกด้วย
โอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยบุญทิ้งอย่าอย่าอย่าทำพ่อเลยเออ
เหตุอันสยดสยองที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปตามคำทำนายของพระอาจารย์ทุกประการ อินทสมานโคตระศิษย์ผู้ดื้อรั้นและช้างเกเรเชือกนั้นต่างตกอยู่ในห้วงกรรมต่อกันอย่างไม่มีทางแก้ไข หลังจากกระทืบซ้ำจนอินทสมานโคตระสิ้นใจตายอย่างน่าอนาถแล้ว ช้างป่าเกเรเชือกนั้นก็วิ่งหายไปในป่าอย่างบ้าคลั่งทิ้งศพอินทสมานโคตระผู้เลี้ยงดูมันมาให้นอนตายอย่างน่าสังเวชใจ น่าเศร้าใจยิ่งนักที่อินทสมานโคตระต้องมาจบชีวิตลงโดยไม่มีโอกาสแม้จะสำนึกถึงคำเตือนของผู้มีพระคุณ เมื่อบรรดาลูกศิษย์ได้ช่วยกันปลงศพอินทสมานโคตระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฤาษีอาจารย์ก็ได้อบรมสั่งสอนเหล่าลูกศิษย์ว่าดังนี้
ดาบสทั้งหลายเอ๋ย บุคคล ไม่พึงทำความสนิทสนมกับคนชั่ว หรือยอมเป็นมิตรกับคนทุศีลไร้ยางอาย
ฤาษีอบรมให้บุคคลคบค้ากระทำไมตรีแต่กับสัตบุรุษคือคนดี จะได้ไม่ต้องพบวิบัติดับชีวิตลง เหมือนกับอินทสมานโคตระศิษย์ผู้ดื้อรั้นผู้มีกรรมคนนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสเล่าอินทสมานโคตตชาดกด้วยคำที่พระโพธิสัตว์ผู้เป็นครูนั้นสอนนักบวชว่า ธรรมดาคนเราไม่ควรเป็นผู้สอนยาก ยุเทวะปัญญาสถิโมมะมัง พึงรู้จักบุคคลใดว่าผู้นี้เหมือนเราโดยศีล พึงกระทำไมตรีกับบุคคลนั้น ในพุทธกาลนั้นศิษย์ผู้ดื้อรั้นกำเนิดเป็นภิกษุผู้ว่ายาก ฤาษีผู้เป็นอาจารย์เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า